เป็นแวมไพร์แล้วกัน เพราะทุกวันนี้ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาจนไม่รู้จะธรรมดายังไงอยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นแวมไพร์แล้วก็ ออกไปไล่กัดคนอื่นอะไรเงี้ย เห็นว่าคนที่น่ากินเราก็กินเขาเดี๋ยวนั้นเลย
ตอนนี้กำลังฝันเลือกเป็นมนุษย์ธรรมดาครับ เพราะว่าเราอยากเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในใจของทุกคนครับ
ถ้าผมฝันอยู่จะเป็น มนุษย์แวมไพร์ดีหรือว่ามนุษย์ธรรมดาดีเหรอฮะก็คงจะเป็นแวมไพร์ฮะจะได้ไปดูดเลือดสาวๆครับ <laughs>
ถ้าตอนนี้เลือกได้นะครับจะเป็นมนุษย์ธรรมดาดีกว่าครับเพราะว่าสนุกกับ การหลบหนีอะไรเงี้ย ตามเหมือนในหนังสนุกดี
ถ้าสมมติว่าเลือกได้คุณคิดว่าระหว่างเป็นแวมไพร์เป็นอมตะกับเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยอยากจะเป็นอะไรมากกว่า
เป็นมนุษย์ธรรมดาครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้ามันไม่ตายมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นในชีวิต
อ๋อ
มันก็เหมือนกับว่าอยู่ตลอดอยู่ยงคงกระพันอย่างเงี้ยมันไม่หนุก
โอเคเพราะฉะนั้นก็เลยอยากเป็นมนุษย์ธรรมดารู้จักเจ็บรู้จักป่วยรู้จักตายกับเขาเหมือนกันชีวิตจะได้ดิ้นรนหน่อย
เป็นคนธรรมดาดีกว่าค่ะ
ทำไมไม่อยากเป็นแวมไพร์แวมไพร์ผิวขาวด้วยนะหล่อเหมือนโรเบิร์ตแพตตินสันเลยสวยเหมือนคริสเตนสจวตเลย
ไม่ค่ะ คือ อาจจะมีความสามารถพิเศษก็จริงแต่แบบใช้ชีวิตปกติยากมาก
ยอมอยู่แบบเราธรรมดาธรรมดาดีกว่าเนาะ
เป็นมนุษย์ดีกว่าค่ะ
อ๋อเหรออ้าวทำไมไม่อยากมีพลังวิเศษแบบแวมไพร์เหรอ
ขี้เกียจใช้ชีวิตอยู่เยอะ เหนื่อย
มันนานไปใช่ไหมอยู่เป็นพันๆปีเนาะเป็นมนุษย์ดีกว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถเลือกได้เหมือนเบลล่าระหว่างเป็นมนุษย์ธรรมดาต่อไปกับเป็นแวมไพร์เราเลือกที่จะเป็นอะไร
ขอเป็นมนุษย์ธรรมดาดีกว่าค่ะ
อ้าวทำไมล่ะเป็นอมตะนะถ้าเป็นแวมไพร์
อ๋อแบบ อยากใช้ชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไปดีกว่าค่ะ
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นอมตะ แต่ว่าไม่ได้มีพลังวิเศษด้วยแต่ว่า
ก็อย่างน้อยก็ได้อยู่กับครอบครัวค่ะ